ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับนนท์ตอนนี้พบ อยู่เกม Minecraft บอสี่เอ้ยถามพี่ทำหน้าปกไปแล้วนะ
เออรู้แล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยคนอู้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 คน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 
คนไหน คนไหน อยู่ไหน
เซิร์ฟมันเสียงปกติผิดปกติ
กดไปสีฟ้า
ปกติตรงไหนฮะ ปกติตรงไหน ฮะ
กดสีฟ้าสิน้องหืม อุ้ยเฮลมีลูกกระสุนหมดโอ้โห
อืม
ตัวซีอันเก่าอันใหม่
บายบายพี่ บายบายเจ
อันอันเก่าอ่ะ
นี่
โอ้โหรู้แล้วทำไมไม่ยิงกูไม่ค่อยเข้า
เก่า
ไม่
เอาปืนพกมายิงกู
ไม่ใช่รู้สิ ทำไมอ่ะคุณมักทำไมไม่เข้า
อันเก่าเหรอ อันเก่าไม่เจอเว้ย
รู้สี่ล้อสี่ไม่ใช่เหรอรู้สี่ล้อสี่อ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่นะตรง เสียงแปลกๆตรงไหนคะ
อืม มา <coughs>
ไม่แปลกนะเสียง
อยู่ไหนอ่ะ
เสียงไม่แปลกนะ อยู่ในบ้าน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฟิร์สอยู่ไหนอุ้ยอุ้ย
อยู่ในบ้านเก็บของ
มีคนยิง snipe มีคนยิง snipe ใส่พี่ช่วยด้วย
บ๊ายบาย
มีคนยิง snipe ใส่พี่อ่ะไม่เข้าอ่ะที่ดู
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยิงสไนเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ไม่ตายป่ะ
ใครวะ เดี๋ยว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  ขออนุญาต
วิแหลกแหลกด้วยไง
กำลังแป๊บอยู่
กุ้ยทำไมของขายนะ
กำลังแป๊บอยู่ก้อยเอือ
ตายป่ะตายป่ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ครับพี่
ส snipe อยู่ตรงไหน
แต่ แต่แบ้ว อยู่บนตึกอะข้างบน
snipe อยู่ตรงไหนฟ้าอยู่ข้างบนหรือข้างล่างหืม หาไม่เจอ
ข้างบนข้างบน
ข้างบนไหนภูเขาเขาภูเขาใช่ปะ
บนเน้นๆเลย ไม่ใช่ภูเขาเอาผมเกิดไหนเนี่ยผมอยู่บนภูเขาเลย
ในเมืองแค่ในเมืองแค่ในเมืองใช่ปะ
อือฮึ
อ้าว
เกิดบนภูเขาทำไง โอเคเจอเมืองละ
อยู่ไหนอะ
เดิน
อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองไปกดสีฟ้าเอ้ยเจอแล้วคนตั้งหลายคนเลยคนตั้งหลายคนเลย
อยู่นั่น อยู่ข้างบนตึกสองอยู่ข้างล่าง
ในเมืองใหญ่ๆที่มันมีสะพานใช่ปะ
อู้อู้หมวกฟ้าหมวกฟ้าโอ้โห
ใน
อ๋อนึกว่าหมวกฟาง
นอนนอน ในเมืองใหญ่ๆที่มันมีนี่ใช่ปะ
เอ้ยแตกอ้าวมีคนหนึ่งแตกด้วยมีคนหนึ่งแตกด้วยมีคนหนึ่งแตกด้วย
ในเมืองใหญ่ๆในเมือง ในเมืองใหญ่ๆที่มันมีสะพานใช่ปะ
เดิน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอ้า
เจอคนเดิม
เมืองอะไรวะ
คนละเมืองแป๊บหนึ่งอะ
เจอคนเดิมที่ฆ่าไปเมื่อกี้เจอคนเดิม
ผ่าน
เจอคนเดิมที่ผมเพิ่งฆ่าไป
พี่พี่ฆ่าได้คนหนึ่งอะ
อืม
โอ้โหมาอะไรตรงนี้แก
เมืองไหนวะ
เมื่อกี้
มาครับอะไรตรงนี้
กดสีฟ้ากดสีอะไรแล้ว
อะไรเนี่ย กดฟ้าแล้วเข้ามาเลยเดี๋ยว
กดสีฟ้าแล้ว
เจอคนเจอคน
โอ้ย
ไปพูดแบบ
โอ้ย
พี่ที่ไหนไม่รู้
อยากได้คาตานะ อยากได้คาตานะเฟ้ย
พี่มีฮัตนะอยู่ ตอนนี้
ผมมีผมมีอยู่ในกล่อง ตอนนี้อยู่กับ เซบาสเตียนชาแนลทุยยังไม่มี
เอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
โซบัสเตียนชาแนล
ดีบัตเตียน
เดี๋ยวมาเตียง เดี๋ยวมาตีเลยเดี๋ยวมาเตียง
โทมาเตียน โอ้
แค่นี้ผมบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้ถือค้อน
โอ้ยช่วยด้วยโอ้มีโดนคนยิงเข้ามา
เย็ดเข้าไง
แอะ
โอเค
อยู่ไหนกันน่ะ
ปะ
ซอมบี้
ปะไม่ไปสีเขียวแล้วไปสีอื่นแล้ว
โดน ซอมบี้ติดไฟไปเอง
สีอะไร
น่าเลยฟ้าเหรอ
ไป
ไม่แล้วก็สีเขียว
เฮ้ยไปกดสีเขียวเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคน
เอออย่าพี่ไปสีเขียว
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ซอมบี้ฆ่าตายดีกว่าเยอะ
สีฟ้าพี่ไม่ไปแล้วนะ
ซอมบี้เร็วๆสิเอือโอเค
ไปสีอะไรอ่ะ
ไปเขียวไปเขียวแล้วไปเขียวแล้ว
ฆ่าคนไม่มีของได้แต่
เห็นแน่ใจว่าไป
อ่ามามาทุกคนมาไปเขียวไปทัวร์ทั่วไทย
ไปได้ไม่ต้องเอาของก่อน เฮ้ยอย่าบังดิ
เราจะไปทัวร์ทั่วไทยกันครับที่สีเขียวกันครับ
นี่ในกล่อง
ไปแล้ว
โอเคไปด้วย
เดี๋ยว
เจอคนคนหนึ่งที่ไม่อยากพูดเลยใครก็ไม่รู้สินะใคร
หัวทั่วไทย
เจอเซบาสเตียน
มีปืน มีปืนเหรอมีปืนเหรอ
เดี๋ยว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 จะมาเตียนบ้านใครเราเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยปืน enchant ปืน enchant
โทษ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  โทษโทษ
ปืน enchant ปืน enchant อุ้ยแตกแตกแตกโดนปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวป้องกันเราด้วยป้องกันเราด้วย
enchant ยิง
โอ้ยโอ้ย
เพื่อ
อ้าวมีคนให้เงินพี่อ่ะ
โอ้ย
มีคนให้เงินพี่อ่ะไอทูไอเทพทูให้เงินพี่ห้าหมื่น
สงสัยมันคงจะปลอบใจ ที่เราฆ่ามัน
นะที่เราเข้ามัน
ที่มันฆ่าเรา
กี่บาทนะได้กี่บาทนะ
<laughs> ที่มันเข้า ที่มัน ที่เราข้ามมันกูก็ยังงง
พี่ได้กี่บาทนะ
ที่มันฆ่าอู้มันจะยิงเราช่วยด้วย
ได้ห้าหมื่นได้เอ้ยไม่ใช่ห้าหมื่นดิเฮ้ยฮัลโหลกายเฮ้ยใครมีปืนมีปืนเชื่อว่ามีปืน โอ้โหมีปืนด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนนท์ช่วยด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหน ชุดเพชรชุดเพชรเทปทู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 หนีแล้วหนีแล้ว
ได้
โอ้
มันตาย
แค่ถือสติกเกอร์ปะ
มันตายใช่เรา
เอาลูกสุนหมดกำ
เทปทูเหรอ แททูปะที่มันเอาไว้แปะใช่ปะที่มันเอาไว้แปะเอาไว้ลอก
ช่าง
จะบังใจนี่มันจะได้นี่อะไรวะ มันจะได้เป็นสติกเกอร์ปะ
โอ้ยไม่มีอะไรในกล่อง
อันนั้นแททูเว้ย เล่นคนเดียวไม่มีคนมาตบมุก กู
พี่ไม่มีอะไรในกล่องเหมือนกันนะโอ้โหของหายไปหมดเลย
กูจะว่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนเจอคนแต่แต่ไม่ไฟ
แต่พี่มีชุดเกราะพี่พี่
แต่แล้วแหละ
เทปูเทปู
มีชุดเกราะเพชรนะ
เทปู
ไปดีกว่าหนีไทม์แล้ว
ใช่ได้เทโซ นี่กดจุดอะไรอะ
แททู
เย้อยู่ที่อื่นแล้วโอ้
สีอะไรสีสี
กดสีอะไรกดสีอะไร
ไม่รู้กดหัวคน
เอาแรนดอม
หัวคน
แรนดอมเกิดไง
โอเคหัวคน
เอาไปกดแรนดอมทำไมล่ะ
กดผิดไง
ไปให้ไอพีเซิร์ฟเขาด้วยแล้วกัน
มาที่พื้นที่อะไรไม่รู้
เออราซี
สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับขอ
ฮะ
ขอกับไอคนนี้เลย
ฮะใครใครใคร
คนชื่อนนท์
ฮะใครนนท์ไม่รู้จักอะโอ้โห
ที่ ขอไปคนชื่อนนท์
ใครนนท์
ไม่รู้จัก
ใครนนท์วะ
เนียน
อย่าให้รู้นะ
เนียนเนียนอีก
งั้นด่าเลยงั้นด่าเลยด่าเลยด่าเลย
เนียนอีก
ด่าเลย
เอ้
ถ้าไม่
ย
นนท์
ไม่มีใครชื่อนั้นก็ด่าเลย
ปรับปรับหมวยทางเป็นสีเทาดิ
กากเลย
โอ้ไม่เอาไม่เอาขอร้อง
กากเช็ดเลย ปรับแป๊บ
ขอโทษคุณ
อุ้ยเดี๋ยวเจอปืน
เออ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ลอย
เจอปืนเก้านัดด้วย
เอ้ยหัวบ้าง
ได้
เอามันหัวบ้าง
ไม่เจอปืนเก้านัดเก้าเร็วสิไม่ว่าเอือ
พี่มีปืนพกอย่างเดียวอะ
อ่าตายก่อน
ไม่มีปืนกล เจอเมืองเมืองหนึ่งอะที่ที่แบบอื้อหือหรูหรามากที่สุด
นั่นแหละ
สะพานอะ
โอ้ หรูหราอะไรวะ
หรูหราชิบหายเลย
รู้เหรอ
ไม่มีใครอยู่ด้วย
โอ้ โหได้โชคดีเลยดิ
เก็บปืนได้สบาย
ไม่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม ก็ดีเลยดิ
มาดิ
โอ้เจ๊เต้น
ถ้าใครมาสะพาน
เออ
พี่จะให้หัตทูห้าสิบ ศูนย์ใบ
ห้าสิบ ไม่จำ
เห็นไหมหัตทูห้าสิบ
อะไร
ศูนย์ใบรู้จักไหม
ไม่อะ
เฮ้ยมาหาพี่เร็วๆพี่จะให้พี่จะให้เงินห้าพันบาท
อยู่สีอะไรจะรู้ไหมอยู่สีอะไร
พี่พี่บอกพี่กดเดน
ด้วย
เจอละ
แรนดอม
ไอคนนี้
เฮ้ยเจอ
แค่เจอเทพทู
ใครวะ
เจอแทททูไอสติกเกอร์เอาไปแปะแทททูเฮ้ยเทปทูไม่ใช่แทททูเฮ้ย
กดอุ้ยได้ชุดเกราะเพชรเอ้ยไม่ใช่ ชุดเกราะเขียว
เฮ้ยเจอเทพทู
เอ็ม ทีวี
ไอยิงดีนะเนี่ย เทพทูมาแล้วช่วยด้วย
เฮฟทู
นั่นใช่เฟิร์สป่ะ
เจอ ไล่ยิงเอือ
นั่นใช่เฟิร์สป่ะ
ตกใจหมดเลย
ใช่เฟิร์สไหม
อะไร
ตอนนี้เราก็ห่างไกลจากทุกคนแล้วครับ
ไหนไหน ไม่ใช่ตายอยู่
ฮะ
เอ้ยเฟิร์ส
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนดังเฮียแคทเบียนแคท
ทุกคน ถ้าอยากได้พีเซิร์ฟก็ไปดูหน้าปกแทนนะขี้เกียจเขียน
ไปดูในไหนนะ
หน้าปก
กดสีอะไรกดสีอะไร
ไปดูในไหน
หน้าปกอะ ฮะ
น้ำปกเหรอ
เออ
จะรู้ไหมเนี่ย
หน้าปกก็
กดสีอะไร
จะมี ไอพีเซิร์ฟ
เฮ้ยเดี๋ยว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 คนเดียว
พี่พี่ พี่กดสีหัว สีหัวหัวหัว
มันมีอะไรสีหัว
สีหัวไอหัวคนไง
อ๋อสีด
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดสีนี่
ห้ามกดนะ ห้ามกดไปที่แรนดอมเด็ดขาดเพราะเราจะไม่ขึ้นปืน
กดนี่กดนี่พี่พี่รู้แล้วพี่กดแล้ว กดไอ
ำกดสีอะไร
สีฟ้ามันจะไปจะมีทางสีส้มอ่ะทางหนึ่งอ่ะยาวๆที่สุดอ่ะ
ฟ้า
ที่เราเคยเคยไปกันไม่ใช่เหรอไปเก็บสไนอ่ะที่
เฮ้ยเจอคน
อีกเซิร์ฟหนึ่งอ่ะ
เออเออเออ
อย่างนั้นน่ะ
นั่นแหละเออมันก็ทางนั้นอ่ะ เฮ้ยตอนนี้ไม่มีนี่แล้วอะที่โรงจอดรถอะ
ผมเมื่อกี้คนจะมาช่วยแล้วจะเอาชุดเกราะเพชรมาให้
โมอีกแล้วเอาโมอีกแล้วนะจ๊ะที่น้อง
สีฟ้านะ ยังไงเจอสะพานสีเอ้ยไม่ใช่ พื้นสีส้ม
ส้มทางสีส้มอ่ะแล้วเดินตรงไปอย่างเดียวอ่ะ
สะพาน
แล้วมันจะมีนอลาด
นอรา
นอลาดนอลาด
นอรา นอราคืออะไร
นอลาด
นอรา
เฮ้ยปรับมันเป็นหัวส้มเอ้ยเป็นหัวนี่ดิ หัวเทามันไม่รู้จักนอลาดไป
เออเขียนรู้จักแล้วรู้จักละ เดี๋ยว เราเป็นไอ้นี่ละโอ้ โอ้
ฮะโดนอะไรโดนใครยิงเหรอ
เซบาสเตียน
เซเซบาสเตียนทอยยศยิงเลย
ขอโทษเซบาสเตียนเราจะไม่ทำแล้ว
เอ้า
มันมีปืนคือมันมีปืนนะเราก็เลยไม่กล้า
ไทม์ยิงมันเหรอ
ไม่ใช่มันน่ะมีปืน
เออเซบาสเตียนลากลากคอมันไปนอลาดดิ
เซบาสเตียนมันถือ มีปืนเลยจะฆ่ามันไม่ตู
ลากคอเหมือนหมา
อุ้ยมันยิงอ่ะ
มันไม่ยิงมันเอามือทุบโอ้โหกูได้ยินเสียงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
โอ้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 เซบาสเตียนขอโทษ
เคลียร์เลยโทเบเตียนถ้ามันทำอะไรมันยิงให้มันตายเลย หรือว่าทอหรือว่าทอมันมันก็ได้
เดี๋ยว เฮ้ยคนมีคนเซบา เซบาสเตียน ชิคกี้เพชร
หรือว่าเตียนตาย ใช่ไหม
ยังยัง
ใช่ไหมชิมิ เฮ้ยไอ เฟิร์สเฟิร์สไม่พูดเลย เฟิร์ส
เธอไม่พูดอ่ะ เปิด
เฟิร์ส เฟิร์ส
เปิด
ไอ
เปิด
เฟิร์สมึงไม่พูดอะไรเลยเหรอวะ
โอ้ไม่
แม่งสาถ่ายคลิปทั้งทีโอ้โห
เออ ไอเซบา ไอเซบาสเตียนไม่ช่วย
โอ้โหตายแล้วเหรอโซบาสเตียนก็ตาย ไปทำ ทำไมต้องตายอ่ะทำไมโซบาสเตียนตายตามเลย ขาดทางไม่ได้
เอ้า แล้วมาโทษเราทำไมอ่ะ
ใคร
นี่มีคนจะเป็นมิตรมีคนจะเป็นมิตร
ไปดีกว่าหนีไทม์ละพวกไทม์ จะเจอที่เต็นท์นะที่เต็นท์สีเขียวอะที่มันชอบดอดสไนอะ
เย้ เย้ เย้
แอนนา
เย้
เย่
เดี๋ยวช่วยก่อน ไอ้นั่นใช่นนท์ไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> กูกูก็รู้ว่ากูไม่ใช่แค่นั้นนะกูก็ยืนอยู่ตรงไหนอะถ้ารู้อะ
เจอ ยังอยู่ตรงรถถังเลย
มั่วเอ
ไปแล้วเอ้ยมาแล้ว
อ มั่วตอนนี้อยู่ตุยืนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
แล้วมาแล้ว มาอยู่สีอะไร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 
ฮะ อยู่สีฟ้าอยู่สีฟ้า
โอเคอยู่ตรงไหนกัน
แล้วจะจะมีทางสีส้มอ่ะเออแล้วก็ตรงไปอย่างเดียว
เจสูเลย
ที่ที่เราไปนอราดอ่ะ
แล้วแล้วมันจะเลี้ยวทางซ้ายหรือทางขวา
ทางซ้ายทางซ้ายตรงมาปุ๊บถึงนอราดปุ๊บเลี้ยวซ้ายตรงไปอย่างเดียวที่เหลือตรงไป ไอ้เฟิร์สก็รู้ไอ้เฟิร์สรู้ไม่ใช่เหรอ
เดิน
ตอนตอนนั้นก็ไปกับพี่
ผมไม่จำทางนั้นนะ
สะพานอ่ะ อืมเหมือนชอบตื่นจังวะสองคนนี้
เอา ผมบอกเลยความจำสั้นกว่าใครเยอะ
นี่ก็ความจำสั้นเห็นไหมไม่รู้จักไทม์เลยเอ้ยเอ้ยปรับหัวไทม์ดิรู้จักกัน
อุ้ย ยาว
เฮ้ยเจ้าเยอะคน
แล้วแล้วพูดชื่อทำไมแล้วพูดชื่อทำไม
ไม่เอา ไม่เอาเอือก
ฮะ
แล้วพูดชื่อทำไม
ปรับ ปรับหัวไอ้หัวแดงดิเออ
โอ้อะไรวะ เฮ้ยอ้าวทำไม
อ้าว
เนี่ยเซบาสเตียนยังตายไม่เหรอ
ทำไมทุกคนแม่งตายกันวะ
ที่ไหนคะ
เซบาสเตียน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้า
เซบาสเตียนเดี๋ยวเราจะดักอีนอนมันนะแล้วนายบีบคอมัน
รอพี่นนท์รอพี่นนท์ตายก่อนรอพี่นั่งรอพี่นนท์ตาย
เออนอนมันตายอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
รอรอรอ
ตายแล้ว
แน่ใจเออน่ะ
ไม่เชื่อไม่แน่ใจไม่เชื่อเลย อย่างนั้นมันต้องก็ต้อง
จริงจริงตายแล้ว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 
เซบาสเตียนเซบาสเตียนเซบาสเตียน
ทำไมต้องเสียงสูง
เซบาสเตียนเราจะดักอีนอนไว้นะแล้วเราแล้ว
ถามถามดูเปล่าเราถ่าย
เราแล้ว เซบาสเตียนบีบคออะ
นะ
อะไรนะ
เราจะดักไอ้นนท์เอาไว้แล้วเซบาสเตียนบีบคอมันเลยนะ
บีบคอ
ไม่โอเค
บีบคอได้ด้วยเหรอวะ
จำ เดี๋ยว เอาปืนแบบ
ตายเลย
เราจะเอาหัวทาเป็นตัวประกัน
เอาหัวตามเป็นตัวประกันวะ โอ้โห เดี๋ยวเจอคาตานะคาตานะไปบุกก่อน
เป็นเพื่อนที่ดีมากเลย เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกที่เราเคยเจอมาก่อนเลย
นี่นี่นี่ธรรมเตียน อยู่ข้างหลังอ่ะ ดูดูหัวทา
เอาคาตานะ
อ๋อมันชื่อเซบาสเตียนไม่ใช่โทมัสเตียน
เป็นตัวประกัน <laughs> กูชอบเรียกโดเว้ย
เตรียมเพิ่ม
ไม่ค่อยชอบเรียกแบบตรง
โอ้โหเตรียม
คือไอ้นนท์มันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะแล้วมันก็
ๆไม่ค่อยเออไม่ออกหรอก เออ ไอ้มึงทำไมต้องใส่ใส่หมวกเพชรเนี่ย
ทำไม คนอยากใส่ไหม
ชุดเกราะเพชรก็ไม่มี
ห้ามทำไม
โอ้ยเจอเพชรสองก้อน
สองก้อน
โชคดีว่ะ
เฮ้ยไปขายดิ
นี่
ได้เงินสิบล้านบาทเดี๋ยวเว้ย
เดี๋ยว เอาคาตานะมาด้วย
เคอี ซี มึงจะนี่เอาหัวทานทามเป็นตัวประกันเว้ย
เอาคาตานะ นี่นี่นี่ถ้าจะใช้ถ้าจะใช้ดาบต้องทุบอย่างนี้เอาไว้อย่างนี้
เออ
กันไปด้วยตีไปด้วย แน่จำ
นี่นี่พี่พี่
นี่คือเทคนิค
นี่แป๊บหนึ่งนะ
โอ้
นี่
อาเบะมาแล้ว
นี่คือการทรมานไทม์เว้ย
อาเบะ
โยนอะไรนะลาวาไป
คนในคลิปนะครับ
<laughs> ลงในลาวา
คนที่ดูนะครับห้ามทำตามนะครับ
ทำตามก็ได้นะ
เผื่อเขามีของ
ไม่มีใครว่า
คนที่เล่นเซิร์ฟนี้ครับอย่าทำตามนะครับ
ทำตามก็ดีนะครับ
แตกคออะไรมา
อ่ะมาดิกดกดสีอะไร
อย่าทำตามนะครับ
กดสีอะไร
สีเขียว
เฮ้ย
เขียวเขียวอ่ะ เขียวกดแล้ว
เขียวไปแล้วครับ แม่ผมอยู่ทาง
เจอคนครับ
เอฟทูจริง
เจอคน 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 เจอคน
เจอซอมบี้เอี้ยวเห
เดี๋ยวนะนนท์เพชรมาขายได้แค่สองร้อยไม่ใช่เหรอ
สองก้อนก็สองร้อยไง
ชิว ฮัดชิวโอเคเดี๋ยว
โกหกนึกว่าจะขายได้เป็นล้าน
ขายได้เป็นล้าน
โอ้โห
สองร้อยคนก็
จะบ้า
รวยเละแล้วแหละพี่
มึงเชื่อคำอย่างกูด้วยเหรอ
ว่าไปแล้ว
อยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคน
ขนาดเด็กอนุบาลยังไม่เชื่อเลยสิ
อยู่ที่ไหน อ้าวแม่งไปแล้วคนหนึ่ง
อยู่บนหลังคา
ออกแล้วคนหนึ่งเว้ย เฮ้ยมีคนใส่ชุดเกราะเพชรมา
อยู่บนหลังคา เจอคนละ
ใครใส่ชุดเกราะเพชรมา
นู่นตรงนี้ไม่ได้
อยู่ไหนเนี่ย
ตรงนี้ไม่โดดตรงนี้ต้อง ยิง
พี่จะอยู่ที่ที่เราชอบซุ่มยิงอ่ะ ตอนที่เราอยู่ห้าคนอ่ะ อยู่ข้างบนอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างบนอิฐอ่ะ เห็นป่ะ ข้างบนอิฐอ่ะ
คนอิด อิดไหนวะ
ที่อยู่ข้างบนได้อิฐอ่ะ
เติมเงินที่ จี เอ็ม นะแจ๊เฮ้ย เดี๋ยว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 ซอมบี้เที่ยว ตายแล้วแจ๊
ซอมบี้ซอมบี้น้องเบบี้
ขอเป็นแค่นี้นี่ก่อน
แอะ
แป๊บหนึ่ง
อีแอะอีแอะอีแอะ
เดี๋ยวค่ะ ดาบไปเดี๋ยวว่าเลย
แตกแล้วคนหนึ่งครับ แตกแล้วคนหนึ่งครับ
อุ้ย
ท่านผู้ชมก็เห็นชัดๆเลยครับ แตกแล้วครับ แตกแล้ว
ท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย นี่คือการปล้น
คลิปนี้ต้องพิมพ์
มี
คลิปนี้ต้องปิดเหลืองนะครับ แตกครับแตกแตกไปแล้ว
เฮ้ย ต้องเซ็นเซอร์ ตีดแล้วครับ
ตีด
อุ้ย หล่น เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย
มันมาตั้งหลายคำ
อยู่รับประทานอาหารน่ะ
โอ้ไปไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 เจอซอมบี้ซอมบี้เด็กใส่หมวกใส่กางเกงใส่รองเท้า enchant
ไปละหนีละ รู้ว่าศูนย์ใกล้จะหมดละ
enchant enchant กางเกงซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก villager ด้วยหายากนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
แอะตาย
สปินช็อต
เว้ย
บ๊ายบายบ๊ายบายโลก ต่อด้วยดูซอมบี้ค่ะ ตายไปทุกคนครับอย่าไปฟัง อย่าไปฟัง ทุกคนกรุณาลดเสียง ทุกคนกรุณาลดเสียง
ของหมดแล้วเนี่ยมีแต่ไม่มีลูกกระสุนแล้วเนี่ย
ลดเสียงด่วน หมวกก็ไม่มี อันยา ทุกคนครับ ลดเสียงด่วน ทุกคนครับ ลดเสียง ไม่ลดระวังหูจะแตก จะเป็นคนที่ใช้ใช้หูฟังอัดกันเอานะ
แอนนา
ผมพองพังนะครับ อืมคือน้ำลายครับเลือก ลงลาวาแปะอะไรป่ะ
แอนนา
เสียอะไรพี่ เสียอะไรเสียอะไรเสียอะไร
เย่ สีเขียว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 เย่ดู
เสียอะไร เอ๊ะ เจอแมวเอ้ยเจอคน
คนอยู่ตรงไหน
คน
เฮ้ยคนมีสองคนอ่ะคนอยู่มีสองคนคนมีอยู่สองคนยิงตายแล้วคนหนึ่งยิงตายแล้วคนหนึ่งตอนนี้ครับคนหนึ่งครับอยู่ตรงต้นไม้ครับอ่า
คนไม่มีของ
ใช่เปล่าครับไม่รู้เรื่องอะไรครับอ่าผมผม
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ผมชอบดูพี่เสกโลโซมากเลยครับ นะ
มันเกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวก็ต้องเหมือนกันนะครับ
มันเกี่ยว
ผมก็เจอคนคนหนึ่งเขา
อือ เจอเจอโจทย์เจอโจทย์เจอโจทย์เฮ้ย เจอโจทย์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  เจอโจทย์เจอโจทย์โจทย์โจทย์ซอมบี้ด้วย
เอ็นดา เอ็นดา
เขาเป็นไร
เออตายอีกแล้วกู
บ๊ายบาย
เอาสไนไปเล่นแล้วเอาสไนไปเล่นแล้ว
ผมจะใช้ sniper เอ้ย sniper ไว้เนี่ย
สไนพี่มึง
ใจคิดพี่
อยู่ไหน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 
เดี๋ยวกลับสปาแป๊บหนึ่งจะเอาไปขาย
เฮ้ยกลับทำไมยิงมันได้ยัง
diamond
นี่อยู่ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
จะเอา จะเอา diamond ไปขาย
ไม่ต้องเอามาให้พี่ก่อนไม่เป็นไรเออ
ไม่เอา
ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ฆ่าเลยฆ่ามาเลย มีปืนฮะมีปืนไหมอ่ะ
ก็ ปลอดภัย มีปืน แต่ไม่มีลูกกระสุน
มึงดูปืนกู
จะเอายังไงกันกูต้อง อุ้ยสตันเลย
ไอ้
สตันเลย
ไอ้
ไอ้ มาอีชาครับต้องเซ็นเซอร์
ลูกกระสุนหมด
ไม่เซ็นเซอร์นั้น
ลูกกระสุนหมด
บายบาย
กับสปาอย่างนี้
สีเขียว ปึ๊บ
อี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 กับสปาแล้วแม่
เอ๊ะ นี่ แถวนี้อะไรแถวนี้
อันนา
ลูกกระสุนเยอะจริง
อีเยอีโออู ฮัลโหลกาย
อากาศสบายก็
เจออะไรมั่งครับตรงนู้น
ฮัลโหลจ้ะ ช่วยด้วยเร็ว
เฮ้ยดูพี่ดูพี่ก่อนดูให้พี่เต็มตาดูดูดู ดูให้เต็มตาดูให้เต็มตาอุ้ยคนมาหลัง
ดูดิ
ดูดูให้เต็มตา
What
ดูให้เต็มตา
ดูไอ้เจ็บตาอะไรเฮ้ย
มีไอ้สัตว์ กูกำลังจะวับไปแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกกระสุนหมด หาลูกกระสุน
มีคนตามหลังมา
อุ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาของเอาปืนให้พี่เร็ว
ไม่มีลูกกระสุน
ไอ้โอ้โห ถูกไล่แล้วกู
ไม่มีลูกกระสุนให้มันไปเถอะ เดี๋ยวตอนนี้จะไล่ใช้ปืนให้หมด นะมีเจ็ดนัดใครให้มาวะ
อัน นา ไอ้
ผู้ชมปลดลดเสียงเดี๋ยวนี้
ไอ้ ไอ้ตื้นนั่นแหละ
ผู้ชมครับตอนนี้ได้ปลดลดเสียง
ไม่ต้องโปรดลดเสียงเลย ไม่ต้องลดเสียงลดเสียงไม่ต้องโยนกับพวกกูเลย
โปรดตืดเสียง ท่านผู้ชมครับโปรดตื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 ด
ไม่ต้องตื้อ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 แล้วครับ
ทำไมครับ
มันมาแล้วแฮก